ถ้าอยากประกอบคอมชุดระบายความร้อนแบบเปิดต้องใช้งบเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ครีมเชื่อนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยคงให้ความสำคัญกับการระบายความร้อน CPU กันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบระบายความร้อน Heatsink นะคะ หรือว่าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ซึ่งจะมีให้เลือกถึง 2 แบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำเปิด หรือว่าชุดน้ำปิดค่ะ ในคลิปนี้นะคะครีมจะมาบอกเพื่อนๆค่ะว่าถ้าหากต้องการที่จะประกอบคอมพิวเตอร์ระบายความร้อนด้วยชุดน้ำเปิด ต้องใช้งบเท่าไหร่ ครีมต้องขอบอกก่อนนะคะว่าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเปิดเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่าระบบระบายความร้อนแบบอื่นๆค่ะ เพราะว่าเรานะคะสามารถที่จะออกแบบทางเดินน้ำได้เองทำให้มีความสวยงามที่มากกว่า นอกจากนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ custom ได้เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น water box fitting ท่อน้ำปั๊มน้ำต่างๆ ก็สามารถ custom ได้เองหมดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยอุปกรณ์ที่ครีมได้พูดไปนะเขาจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง ติดตั้งก็ค่อนข้างยากค่ะทำให้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเปิดเนี่ยจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ในระดับ high-end เป็นส่วนมาก แต่ทาง JIB นะคะก็มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเปิดค่ะ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ พร้อมสำหรับการติดตั้งจากทาง Thermaltake ในรุ่น Pacific C240 และภายในชุดเซ็ตของทาง Thermaltake นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น CPU Water Box ค่ะ หม้อพักน้ำที่มีปั๊มน้ำในตัว หม้อน้ำขนาด 2 ตอน fitting นะคะ รวมไปถึงท่อน้ำแบบแข็งค่ะ ขนาด 16 มิลลิเมตร ความยาวถึง 50 เซนติเมตร 8 เส้นด้วยกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะตอบโจทย์การออกแบบทางเดินน้ำของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน และราคาของ Thermaltake Pacific C240 ค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าหม้อน้ำขนาด 2 ตอนไม่ถูกใจเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลือกรุ่นที่มีหม้อน้ำ3 ตอนได้นะ รุ่นนั้นเนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ 14,900 บาทค่ะ ถึงแม้ว่าการติดตั้งระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเปิดนะคะ จะสามารถระบายความร้อนได้ดี รวมไปถึงยังมีความสวยงามมากกว่าแบบอื่นๆ แต่ว่าชุดน้ำแบบเปิดเนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยละค่ะ แถมการติดตั้งนะคะ จะต้องติดตั้งกับช่างผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งด้วย จึงจะทำให้ชุดน้ำแบบเปิดเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่เกิดการรั่วซึมในภายหลังค่ะ และแน่นอนนะคะว่าทาง JIB เนี่ยก็จะมีช่างที่เชี่ยวชาญและมีความสามารถในการติดตั้งคอยให้คำแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับงบประมาณในการติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบเปิดนะคะ แต่คิมบอกก่อนนะว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับคอมพิวเตอร์มากค่ะ เพราะสามารถที่จะยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ของเราได้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะระบายความร้อนด้วย heatsink หรือว่าระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ความสวยงามด้วย แล้วก็คิมว่าชุดน้ำแบบเปิดเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการติดตั้งชุดน้ำแบบเปิด หรือว่าระบบระบายความร้อนแบบอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ JIB นะคะ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ